สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำ Samsung Galaxy S22 Series นะคะ S22 คือกล้องที่ดีที่สุด กล้องระดับ Super Pro นะคะ ความคมชัด 108 ล้านพิกเซลนะคะ ภาพที่ได้จะมีความคมชัด เก็บได้ทุกรายละเอียดค่ะ และยังซูมได้มากถึง 100 เท่านะคะ โดยเฉพาะการถ่ายภาพกลางคืนนะคะ Nightography หรือว่าการถ่ายภาพที่ที่มีแสงน้อยนะคะ เม็ดพิกเซลมีขนาดใหญ่ขึ้นถึง 3 เท่านะคะทำให้ได้ภาพที่ดีที่สุดในตลาดณตอนนี้เลยค่ะ ค่ะ และ Super Clear Glass นะคะทำให้ภาพชัดเจนขึ้นลดแสงสะท้อนนะคะ ค่ะ และยังมาพร้อมกับระบบกันสั่นที่จับสิ่งเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นถึง 4 เท่านะคะทำให้ประสิทธิภาพของภาพดีขึ้นกว่าเก่านะคะถึง 58%เลยค่ะ ค่ะ ซึ่งเป็นระดับการถ่ายภาพอของภาพยนตร์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพคนนะคะ หรือว่าการถ่ายภาพวัตถุนะคะที่มีการเคลื่อนไหวเร็วนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ค่ะทำให้ณเวลานี้นะคะ กล้องของ Galaxy S22 นะคะ ถ่ายยังไงก็สวยทุกสถานการณ์นะคะครบจบที่เดียวเลยค่ะ ค่ะและนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของภาพที่ถ่ายจากSamsung Galaxy S22 นะคะ แล้วก็อีกภาพฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพที่ถ่ายจากแบรนด์ของคู่แข่งค่ะ ค่ะก็จะเห็นว่าภาพที่ได้จาก S22 นะคะ มีความสวยนะคะ สว่างนะคะ แล้วก็เห็นรายละเอียดของภาพนะคะ ชัดเจนมากกว่าของแบรนด์คู่แข่งเลยค่ะ ค่ะ และ Samsung Galaxy S22 Ultra นะคะ ก็เป็น Galaxy S รุ่นแรกนะคะ ที่มาพร้อมกับ S Pen ในตัวเครื่องนะคะ ช่วยให้เราสามารถแก้ไขงาน แก้ไขภาพได้ง่ายขึ้นนะคะการเขียนก็ลื่นไหลและแม่นยำมากกว่าเดิมนะคะ และยังสามารถกดถ่ายภาพที่ปากกาได้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะเป็น Dynamic AMOLED 2X นะคะ ขนาด 6.8 นิ้วนะคะ ที่มีความละเอียดและความสว่างสูงสุดถึง 1,750 นิตค่ะ ไม่ว่าจะแสงจ้าแค่ไหนนะคะ หน้าจอก็ไม่มีมืดเลยค่ะ ค่ะ หน้าจอลื่นไหลด้วย refresh rate 120 Hz นะคะ ด้วยเทคโนโลยีชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 ขนาด 4 นาโนเมตร ทำให้ประหยัดพลังงานนะคะ และแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน ชาร์จเพียงแค่ 10 นาทีนะคะ สามารถ ถ่ายวิดีโอนะคะได้นานถึง 54 นาทีเลยค่ะ และยังสามารถดูซีรีส์หรือว่าสามารถดูซีรีส์ได้ถึง 4 ตอนเลยนะคะ ค่ะและยังรองรับSuper Fast Charging นะคะ 45 วัตต์ด้วยค่ะ ค่ะ ก็หากลูกค้านะคะสนใจจองช่วงนี้นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยนะคะ ก็คือ อัปเกรดความจุนะคะให้ฟรีถึง 2 เท่าเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้านะคะยังสามารถนำเครื่องเก่านะคะมาเทรดอินเพื่อแลกเป็นส่วนลดได้ค่ะ และยังมีประกัน Samsung Care Plus ให้ฟรี 1 ปีนะคะ ส่วนโปรโมชั่นหน้าร้านนะคะ ก็จะมีของแถมให้ลูกค้านะคะ เพิ่มเติมอีกมากมายค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถ เข้ามาสอบถามทางหน้าร้านได้เลย หรือว่า ทักมาในเพจ Facebook ของร้านกอยิ่งเจริญโมบายได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ